ตลาดนัด Flohmarkt Flohmarkt ตลาดนัด Flohmarkt สิ่งของ Sachen Sachen เริ่มต้น Beginn Beginn เริ่มต้นนะคะ หรือว่าจุดเริ่มต้นก็ได้ค่ะ เริ่มต้นนั่นเองนะ ขาย Verkaufen Verkaufen ขาย การจองนะคะ หรือว่าจองนั่นเองค่ะ Reservieren Reservieren จองนะคะ คำต่อมาค่ะ เครื่องดนตรี Musikinstrument ก็คือเครื่องดนตรีนั่นเองนะคะ